สำนักงานสหกรณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ นำเสนอชื่อพนักงานราชการดีเด่น สาขาส่งเสริมสหกรณ์ดีเด่น นางสาวพัชรีวรรณ กูลวงศ์ เจ้าพนักงานส่งเสริมสหกรณ์ ปฏิบัติราชการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ ห้า ประวัติส่วนตัว เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม อายุ สามสิบห้า ปี ที่อยู่ปัจจุบัน หนึ่งร้อยหนึ่ง หมู่ สิบสาม ตำบลโนนศิลา อำเภอสาสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ประวัติด้านการศึกษา จบปริญญาตรีสาขาการบัญชี มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประวัติการทำงาน จัดจ้างเมื่อวันที่ หนึ่ง เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตำแหน่งเจ้าพนักงานส่งเสริมสหกรณ์ สังกัดกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ สี่ อำเภอห้วยเม็ก อำเภอหนองกรุงศรี อำเภอท่าคันโท อำเภอคำม่วง และอำเภอสามชัย เป็นระยะเวลาปฏิบัติราชการ หก ปี ประวัติการทำงาน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเจ้าพนักงานส่งเสริมสหกรณ์ สังกัดกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ ห้า ประกอบไปด้วย อำเภอสมเด็จ อำเภอคำม่วง อำเภอห้วยผึ้ง อำเภอสามชัย รวมระยะเวลา สองปีหนึ่งเดือน นับตั้งแต่วันรับสมัคร รวมระยะเวลาปฏิบัติราชการทั้งหมด แปด ปีหนึ่งเดือน การครองงาน ผลงานเรื่องที่หนึ่ง เรื่อง ส่งเสริมการเพิ่มปริมาณธุรกิจของสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกรที่รับผิดชอบ เพิ่มขึ้นร้อยละสาม ประโยชน์ของผลงาน การได้รับการยอมรับ สมาชิกมีแหล่งเงินทุนที่ดอกเบี้ยต่ำ และได้ปัจจัยการผลิตราคาต่ำเพื่อลดต้นทุนการผลิต ทำให้สมาชิกมีสัดส่วนรายได้ต่อเงินออมมากขึ้น มีหนี้สินน้อยลง สมาชิกมีความศรัทธากับระบบสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรมากขึ้น สหกรณ์กลุ่มเกษตรกรมีปริมาณธุรกิจเพิ่มขึ้นร้อยละสาม การครองงานผลงานเรื่องที่สอง เรื่อง แก้ไขข้อบกพร่องเงินสดขาดบัญชี ผลสำเร็จของงาน กลุ่มเกษตรกรได้รับชำระเงินสดขาดบัญชีจากผู้ที่รับผิดชอบจำนวน แปดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสาม บาท โดยการฝากเข้าบัญชีธนาคารของกลุ่มเกษตรกรเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และได้มีการรายงานให้นายทะเบียนกลุ่มเกษตรกรแล้ว ผลสำเร็จของงาน กลุ่มเกษตรกรได้รับชำระเงินสดขาดบัญชีจากผู้ที่รับผิดชอบจำนวน แปดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสาม บาท โดยการฝากเข้าบัญชีธนาคารของกลุ่มเกษตรกรเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และได้มีการรายงานให้นายทะเบียนกลุ่มเกษตรกรแล้ว การครองงาน ผลงานเรื่องที่สาม เรื่อง การส่งเสริมผลักดันกลุ่มเกษตรกรให้สามารถยกระดับความเข้มแข็งได้จากระดับ สาม ยกระดับขึ้นไปเป็นระดับที่สอง ผลสำเร็จของงาน ในปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มเกษตรกรทำนาทุ่งคลอง มีผลการประเมินการชัดขึ้น ความเข้มแข็งเพิ่มขึ้น โดยสามารถยกระดับชั้นได้จากชั้น สาม ไปชั้น สอง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีการประเมินใหม่แต่ละมิติ ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการพัฒนางาน หมายถึงการมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ หานวัตกรรมเทคนิค วิธีการแนวทางใหม่ๆ หรือเครื่องมือในการส่งเสริมใหม่ๆ รวมถึงจัดทำคู่มือการปฏิบัติงาน หรือคิดค้นเครื่องมือใหม่ๆ ที่สามารถนำไปปรับปรุงแก้ไข และพัฒนางานสหกรณ์ จนกระทั่งทำให้ผลปฏิบัติงานเกิดการพัฒนางานที่ดีขึ้น ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการพัฒนางาน ได้มีการส่งเสริมการเพิ่มมูลค่าพุทรานมสดบ้านโพน ของสหกรณ์การเกษตรคำม่วงจำกัด ส่งเสริมให้สมาชิกสหกรณ์ผู้ปลูกพุทราเข้ารับการอบรมเพื่อยื่นขอใช้ตรา จี ไอ รายบุคคล เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้า สมาชิกในส่วนของสหกรณ์การเกษตรคำม่วง เป็นผู้รวบรวมผลผลิตจากสมาชิก เพื่อจำหน่ายให้กับพ่อค้า จัดส่งทางไปรษณีย์ จำหน่ายผ่านเซเว่นอีเลฟเว่น และผู้บริโภค ประสานงานให้ความร่วมมือเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ และให้ความรู้เรื่องการสหกรณ์ การรวมกลุ่ม ทุ่มเทอุทิศเวลาทั้งในเวลาราชการและนอกเวลาราชการ ด้านครอบครัว ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมามีความขยันหมั่นเพียร พึ่งพาตนเอง และมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง ปฏิบัติตนโดยการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน โดยการทำการเกษตร ปลูกมันสำปะหลัง ทำนาปี นาปรัง เพื่อขายนำรายได้มาใช้ในครอบครัว ด้านการปฏิบัติงานราชการ ปฏิบัติราชการในตำแหน่งหน้าที่ด้วยความขยันหมั่นเพียรเสมอมา มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ โดยปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดี การครองคน เป็นบุคคลที่ได้รับการยอมรับ ยกย่อง ในเพื่อนในสังคมร่วมงานอย่างเปิดเผย ทั้งต่อหน้าและลับหลัง มีความสามารถในการติดต่อสัมพันธ์กับผู้อื่น การเสริมสร้างความสามัคคีและร่วมกิจกรรมของหมู่คณะทั้งในและนอกหน่วยงาน ข้าพเจ้าขอรับรองข้อมูลข้างต้น เป็นข้อมูลจริงทุกประการ และต้องขอขอบคุณผู้บังคับบัญชาที่สนับสนุนและให้โอกาสในครั้งนี้ ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ